คือคำว่าเพียเจ๋อเพียเจ๋อคือแบบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามองดีๆมันเหมือนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเหมือนกันเนาะตัวนี้น่ะ อ่ะ ขออีกทีนึงปึ้งปึ้งแบบนี้ อันนี้ก็คือคำว่าเชอเนาะที่แปลว่ารถ อันนี้รวมทุกรถเลยนะ เราไม่ได้มีการแยกว่าเป็นรถยนต์รถบัสรถเก๋งเราไม่ได้แยกเนาะถ้าเราพูดถึงคำว่าเชอตัวเนี้ย ก็คือการที่เรากล่าวถึงรถอะไรเงี้ย เหมือนอย่างเช่นอะไรนะ ช่างเชอช่างเชอใครได้บ้าง ช่างเชอ ช่างเชอคือขึ้นรถ ช่างเชอนะ ขึ้นรถ แล้วถ้าลงรถล่ะ เราก็จะใช้คำว่าเชี่ยเป็นตัวบอกเชี่ยเชอเป็นตัวบอก เชี่ยเชอลงรถ เนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่สองตัวนี้เราจะได้ยินคนจีนพูดกับเราบ่อยๆ แบบ สมมติว่าเขามารับเราบอกเอาช่างเชอช่างเชอ ถ้าเขาบอกเอาลงได้แล้วก็เสี่ยเชอเสี่ยเชอเนาะจะพูดแบบนี้ ต่อมาคำว่าชี่อันนี้ก็คือแปลว่าไป อันนี้หลายคนยังออกว่าชู่ชู่อยู่นะ อันนี้พวกเราต้องระวังนะ มันคือชี่นะคะ มันคือ Q บวกกับตัว V แต่เขาไม่เขียน คำนี้เราจะอ่านเป็นชี่แบบเนี้ยนึกออกปะแปลว่าไป เนาะไม่อ่านชู่นะ อ่านชี่แปลว่าไปนะคะ ต่อมาคือคำว่าเพียเตียเพียเตียก็คือจะเป็นอย่างนี้ หางจะยาวเขาเรียกอะไรนะ ปากมันจะกว้างนิดนึงเนาะ ปึ้งปึ้งอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็ชัดเจนเลยหนีเนาะที่แปลว่าผู้หญิง หรือหนีเอ๋อเมื่อกี้ก็คือลูกสาวและ คือพูดง่ายๆว่าตัวหนีอ่ะแทนหนึ่งเพศหญิงนั่นแหละเนาะผู้หญิงหรือแบบเพศหญิงก็ได้ เราจะเห็นบ่อยก็คือตามห้องน้ำอะค่ะ หญิงชายอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวบอกเพศเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้ ขอเพิ่มเติมให้พวกเรานิดนึงเนาะอย่างเมื่อกี้ค่ะที่เราพูดไปในเรื่องของคำว่าจวนนะคะที่เราพูดว่าจวนเย่มันแปลว่าสาขาถูกปะ จวนเย่อะ เราบอกกันว่าจวนเย่คำเนี้ยแปลว่าสาขา แล้วถ้าสมมติว่าเป็นคำชมอะเมื่อกี้เราซื้อบอกว่าแปลว่าเชี่ยวชาญหรือชำนาญใช่ปะถ้ามันเทียบกับภาษาอังกฤษอะมันคือความ professional ถ้ามันแปลว่า professional อะอีกความหมายหนึ่งที่เราสามารถแปลได้เลยก็คือความเป็นมืออาชีพ เนาะความเป็นมืออาชีพ หรือในที่นี้เขาหมายถึงเรื่องของความเฉพาะทางก็คือการที่เราแบบ เหมือนเก่งเฉพาะทางหรือการที่เราแบบมีความเป็นมืออาชีพในด้านนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบโหนางแบบคนนี้เดินได้อย่างแบบมืออาชีพมากๆเลยอะไรประมาณนี้เราก็จะแบบเอาคำว่าตัวจวนเย่เนี้ยมาชมเขาได้เนาะว่าเขาแบบมืออาชีพมากๆเลย เนาะนี่ก็ฝากเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ